กัญชา fever ครับปลดล็อกกัญชาการแทบทางประเทศกฎหมายยังไม่ผ่านประกาศสาธารณสุขออกไปก่อนประชาชนต่างงุนงงสงสัยอะไรทำได้และทำไม่ได้เงินจากการเก็บค่าตงปรากฏว่าแทนที่จะเข้าหลวงไปกองไว้อยู่ที่อย.อย.แปลว่าอะไรอย.แปลว่าอนุญาตยากครับไปกองอยู่ที่นั่นคำถามคือจะไปใช้ประโยชน์พวกผลประการใดระงบประมาณรายจ่ายประจำปีจะเป็นเช่นไรเห็นไหมล่ะครับกัญชากัญชาจึงกลายเป็นเรื่องที่ fever และกลายเป็นเรื่องของปมปัญหาที่ต้องมาพิจารณากันครับ
เป็นเรื่องที่พูดถึงกันอื้ออึงทั่วประเทศนะคะ หลังจากที่มีประกาศของกระทรวงสาธารณสุขปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดให้โทษประเภทห้า แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนคงเห็นภาพในโซเชียลมีเดียรวมถึงเดินไปไหนก็คงจะเห็นกันมากยิ่งขึ้น เรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้ากัญชาที่ขายกัน แต่คำถามก็คือว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะปลดล็อกออกจากยาเสพติดให้โทษประเภทห้าแล้ว ใครจะใช้แบบเสรีมากน้อยแค่ไหน อะไรที่ทำได้หรือทำไม่ได้ยังไม่มีคำตอบค่ะ
นโยบายกัญชาเสรีเป็นหนึ่งในนโยบายที่พรรคภูมิใจไทย นำเสนอประชาชน ในช่วงที่มีการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
เป็นนโยบายที่ก่อให้เกิดพลังสำหรับคนรุ่นใหม่และชาวบ้านที่ต้องการโอกาสจากพืชผล ที่ถูกล็อกไว้ ว่าเป็นสิ่งเสพติดครับ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ปลดล็อกกัญชาเสรี ถึงตอนนี้ กัญชากัญชง แม้ว่าร่างพรบจะมีการพิจารณากันชั้นในชั้นของรัฐสภา ผ่านวาระหนึ่งไปแล้ว แต่วาระสองวาระสาม จะต้องพิจารณาและแปรยติกันคาดว่าจะใช้เวลาร่วมอีก สี่ห้า เดือน ในขณะที่กฎหมายลูกกับกฎหมายแม่กำลังเดินไป ปฏิบัติการการนำกัญชามาเป็นส่วนผสมในสินค้าหลักต่างๆและ นำไปสู่การเสพการสูบ ตื่นกันทั้งเมืองเลยครับเสรีกันเรียบร้อย โรงเรียนภูมิใจไทยไปแล้ว
ใช่คำถามก็คือว่าในขณะที่กฎหมายแม่ยังไม่ออกพี่โอประกาศซึ่งถือว่าเป็นลูกเนี่ย
อืม ครับ
ออกมาประกาศใช้แล้วเนี่ยการปฏิบัติหรือว่าการใช้กัญชากัญชงเพื่อที่จะเอามาใช้ในงานต่างๆกิจกรรมต่างๆเนี่ยทำได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
อืม ลุกลับเร็วมันอาจจะดีในบางเรื่องลุกรับเร็วเกินไป ในขณะที่มาตรการและความพร้อมของหน่วยงาน ยังไม่พร้อมจะเป็นปัญหาครับ
ค่ะ
หมาตาตำรวจตอนนี้ตื่นกันทั้งเมือง ตกลงจะเอาอะไรเป็นตัววัดว่าเมาหรือไม่เมาหรือสิ่งเสพติดไม่เสพติด
จับได้หรือไม่ได้
ขับรถสูบกัญชากันไปเขาก็ห้าม
ถูก
โลกเขาก็ห้ามแต่ที่ไทยทำได้นี่คือปัญหาใหญ่ครับ
ค่ะ
มาดูทำอะไรบ้าง ได้ทำอะไรบ้างไม่ได้
ทำได้
สิ่งที่ทำได้ตอนนี้หลังจากประกาศและปลดล็อกกัญชาเสรีมาแล้วทำได้คือ
สูบกัญชาได้ไม่มีความผิดไม่ผิดกฎหมายยาเสพติดพี่โอ
ถ้าสูบกัญชาแล้วขับรถได้ไหม
เออนี่ได้ไหมอ่ะทำให้คนอื่นเดือดร้อนมีความเสี่ยงนะคะ
อ่า เห็นนะอ่าต่อมา
ขายส่วนของพืชได้ไม่ต้องขออนุญาตตามกฎหมายยาเสพติดแต่การขายเมล็ดพันธุ์และกิ่งต้องได้รับอนุญาตตามพรบพันธุ์พืช
ครับ อันนี้สิ่งที่ทำได้นะทำได้อะไรบ้าง
ค่ะ ปลูกที่บ้านได้ทำเชิงพาณิชย์ได้เชิงพาณิชย์นี่ก็คือต้องขึ้นทะเบียนนะคะแล้วก็ปลูกที่บ้านได้ต้องผ่านแอปปลูกกัน
ครับ แอปปลูกกันเปิดให้ประชาชนละลอกแรกลงทะเบียนทะลุไปเป็นล้านสองล้าน
สองล้านวิวเข้าไปดู <laughs> เข้าไปกันเยอะมาก
ปรากฏว่าแอปพลิเคชัน
ลม
เจ๋ง ต่อมา
ใช้เป็นส่วนผสมในอาหารได้นะคะก็แน่นอนว่าจะจำหน่ายก็ได้นะคะเฉพาะส่วนที่กฎหมายกำหนดเมล็ดกัญชงน้ำมันจากเมล็ดกัญชงโปรตีนจากเมล็ดกัญชงเส้นใยกิ่งก้าน
เออ อัน อันนี้คือทำได้
ค่ะ
อะไรบ้างที่ทำไม่ได้ ห้ามใช้สารสกัด ที เอช ซี คือสารที่มึนเมาเนี่ยในปริมาณที่เกินกว่า ศูนย์จุด
สองเปอร์เซ็นต์
สอง แล้วไอ้ ศูนย์จุดสอง จะวัดกันยังไง จะเอามาตรวัด ไปตรวจวัด ในขณะที่มีการกินดื่มกันอยู่หรือไม่
มันวัดไม่ได้เหรอพี่โอมวัดไม่ได้อะ
เอา แล้วใครจะตรวจวัดล่ะ
นั่นน่ะสิแล้วยังไงอะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กำหนดมาอืม
อ่า ห้ามสูบในที่สาธารณะ
อันนี้จะมีความผิดตามพรบนะคะการสาธารณสุขจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน หรือทั้งจำทั้งปรับ
ห้ามนำเข้าพืชกัญชาเข้ามาในลักษณะเป็นที่เป็นต้นยกเว้นเมล็ดเมล็ดพันธุ์
ต้น ยกเว้นเมล็ดพันธุ์ อืม
นี่คือสิ่งที่ห้ามครับ ตอนนี้กัญชาแพร่สะพัดไปหมดในขณะที่ทำได้และทำไม่ได้แต่ปลดล็อกไปแล้ว ล่าสุดนี่คุณวิลาสินีบอกว่าที่ไหนนะ
ถนนข้าวสารเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพ
ทำไมทำไม
คืออันเนี้ยถูกถูกโพสต์ใน ในเว็บไซต์เป็นเพจของต่างชาตินะ
อ่า
เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเห็นกันเลยคือขายกัญชากันเห็นเห็นเลยบนถนนข้าวสาร
อันนี้เป็นเป็นอะไรนะเพจอะไรโกร
Global Bangkok News Lifestyle
ขายกันเกลื่อนเมืองเลยครับตามท้องถนนด้วย
คือแล้วก็ต่างชาติให้ความสนใจมากเลยอะพี่โอ
โอ้ยบ้านเรานี่ดีดีทำได้ตามใจคือไทยแท้ นี่ บ้านเรา
แล้วยังไงคะแล้วซื้อ
สนุกเลย
แล้วคือขายกัญชากันแบบนี้กลางถนนเลยนะ
ครับ ทำได้แล้ว
เอาไปสูบได้เอาไปสูบได้แต่ห้ามสูบในที่สาธารณะ
เออก็คุณ คุณประบอกว่านโยบายทำได้จริงพูดแล้วทำ
ฮะ
มันเกิดผลแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ถามว่าปลดล็อกกัญชาแล้วตกลงทำอะไรได้ไม่ได้
อ่า
ตอนนี้มีข้อ ทักท้วงจากบรรดา กระทรวงสาธารณสุขสสส
ค่ะ
และบรรดาผู้คนที่มองเห็นปัญหาครับ
คุณหมอด้วยพี่โอ
กัญชาจะหลุดพ้นจากเป็นยาเสพติดไปแล้วประเภทห้าไปแล้วแต่การใช้กัญชาเนี่ย
ค่ะ ควรคำนึงถึงสุขภาพเป็นหลัก ควรศึกษาความเสี่ยงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อร่างกายทั้งในระยะสั้นและระยะยาว
อืม นี่บรรดาหมอเขาทักท้วงไว้ แล้วข้อควรระวังถ้าหากคุณใช้กัญชาและมีปัญหาต่อร่างกายคุณทำยังไง
หากมีความผิดปกติอย่างเช่นหัวใจเต้นเร็วรัวผิดจังหวะลมเป็นลมหมดสติเจ็บหน้าอกร้าวไปที่แขนตัวสั่นอึดอัดหายใจไม่สะดวกคุณต้องไปพบแพทย์
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเพราะว่าคนที่สูบกัญชาเสร็จแล้ว เขาไม่ทำอะไรครับเขาล้มไปเลยนอกไปเลยแล้วตัวเขียวไปเลยแล้วปัญหาของมันก็คือมือไม้มันจะเกร็งเขาไปโรงพยาบาลไม่ได้ครับ
ก็ต้องเป็นคนรอบๆถ้าคนรอบๆสูบด้วยก็จบกันไม่รู้จะทำยังไง
นี่ คนสูบกัญชาแม้แต่พาตัวเองไปข้างหน้าก็ยังไปไม่ได้เลยเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเขาจะถอยกลับมาสองสามก้าวครับเขาจะเป็นแบบนี้
ทำไมนี่หลอกมาแล้วใช่ไหม
เพราะฉะนั้นข้อควรระวังนี้ทักท้วงได้แต่ปฏิบัติไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวปัญหาใหญ่อีกของกัญชาตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่มากๆทุกคน favor กันไปหมดอันนี้การปลดล็อกกัญชา เขาประเมินกันว่าโดยรวมของ ห้าเนี่ยนะห้าแฉกเนี่ยตอนนี้เป็นเจ็ดแล้วนะ
ดีๆก็เจ็ดแฉกเหรอ
อ่าเจ็ดแฉกเก้าแฉกแล้วนะ
ค่ะ
จะส่งให้ เศรษฐกิจดีขึ้นมีการประเมินว่าตลาดกัญชากัญชงจะเติบโตขึ้นจากปีก่อนที่อยู่ระดับ เจ็ดพัน ล้านเป็นทะลุหมื่นล้านอ่ะ
อืมห้ากลุ่มสินค้าที่ต้องจับตาเครื่องดื่มอาหารยาและอาหารเสริมรวมถึงเครื่องแต่งกายและผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคล
นี่คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นทางธุรกิจ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามตอนนี้คนเขาคึกขนาดไหนดูนี่มีคนไปขอใบอนุญาตใช้กัญชาอย่างถูกต้องตามกฎหมายตอนนี้ทั้งหมด
สองพันสามร้อยสี่สิบสอง ราย
มีคนไปขอใบอนุญาตเพื่อปลูกและออกเอกสารซื้อขายกัญชาในส่วนที่ไม่เสพติดเท่าไหร่นะ
ห้าพันเก้าสิบสอง รายค่ะ
เชื่อหรือไม่กัญชาพอเปิดเสรีเปิดล็อกเสรีทุกอย่าง วันเดียวครับกัญชาสูงสองเมตรครับ
เรื่องจริงแล้วก็ปรากฏว่านอกจากจะสูงสองเมตรแล้วนะพี่โอ
อืม
มาเป็นกลมๆอัดแห้งกันเต็มไปหมดเลยวันเดียวเนี่ยเป็นแปรรูปมาเสร็จแล้วนะคะ
<laughs> นับตั้งแต่มีการนโยบายกัญชามาตอนนี้มีการซื้อขายกันแล้วกว่า ห้าจุดเก้า ตัน
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อขายเพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มส่วนสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นำไปใช้อุตสาหกรรมยาสมุนไพรและเครื่องสำอาง
มี